สวัสดีครับทุกคนพบกับผมโจ้ธีระพงษ์อุปกรณ์เพาะเห็ดฟางครับเช้านี้ก็เปิดอากาศตัดใยเห็ดฟางนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมลงคลิปการเพาะเห็ดฟางหรือคลิป ทำการเกษตรเลยนะช่วงนี้นะครับก็งานยุ่งมากเลยช่วงนี้ยุ่งจริงๆนะเห็ดฟางก็เพาะตามปกติทุกอย่างเห็ดฟางก็เพาะก็เก็บตามปกติทุกวันนั่นแหละแต่ว่ามันมีงานอื่นเข้ามาไง ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะ ก็ตอนนี้งานเริ่มซาแล้วนะพองานเริ่มซาเดี๋ยวจะเข้าหน้าตัดอ้อยอีกแล้วนะโอ้ก็ยุ่งอีกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดู เห็ด อันนี้เป็นทลายปาล์มโปะนะเรียกว่าเห็ดโปะแล้วกันนะสั้นๆง่ายๆอันนี้เส้นใยเดินดีอยู่นะครับก็โปะให้หนานะคนที่ทำปาล์มโปะก็โปะให้หนาไว้ส่วนคนที่ใส่ทลายปาล์มใหม่หรือว่าวัสดุเพาะอย่างอื่นก็ใส่ให้หนาไว้นะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มกลับมาหนาวมาเย็นอีกแล้วนะ เส้นใยก็เดินดีเลยนี่เห็นปะ นี่เปี้ยเลย ไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าที่ผ่านมา เราทำอะไรกันไปบ้างนะที่ว่ายุ่งยุ่งอ่ะมันยุ่งคืออะไรที่ผ่านมา ไปเล่นอะไรอยู่นะไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลยนะเสร็จงานเห็ด เนี่ยอย่างสมมุติว่าเราเพาะเห็ดฟางเสร็จทำงานเห็ดเสร็จเราก็ต้องไปทำงานอื่นแล้วนะไม่มีเวลาหยิบโทรศัพท์ถ่ายคลิปเลยนะ ไม่มีปัญหานะเห็ดฟางตรงนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็เปิดอากาศตัดใยตามปกติเส้นใยเดินดีมากไป ที่ผ่านมาก็ยุ่งยุ่งอยู่กับบ่อหมักทลายปาล์มนี่แหละอันนี้เป็นบ่อหมักทลายปาล์ม3เมตร50คูณ3เมตร50นะ ก็หลังจากที่ทำเสร็จก็ น้ำแช่ไว้เรียบร้อยเลยบ่มน้ำไว้ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะแตกหรือว่ามันจะร้าวนะเราก็ใส่น้ำไว้นะแต่ไม่ใช่ว่าใส่ เสร็จวันนี้พรุ่งนี้ใส่น้ำเต็มที่เลยไม่ใช่นะพรุ่งนี้เราก็อาจจะใส่น้ำประมาณสัก 20-30 เซนนะ แล้วก็วันต่อไปก็ใส่เรื่อยๆนะแล้วก็เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยนะ ทลายปาล์มก็มารอแล้วนะนี่ทลายปาล์มเพิ่งมาลงประมาณสัก 3-4 วันนะเดี๋ยวรอให้ทลายปาล์มเก่าเราก็จะแช่นะ ก็บ่อหมักปาล์มไม่ใช่เราไม่มีนะบ่อหมักทลายปาล์มเรามีนะแต่ว่าอยู่นู่นอยู่ติดบ้านนะทีนี้เราย้ายออกมาให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะอยู่ตรงนี้นะ ก็ความสูงอยู่ที่80เซนนะหรือว่าอิฐ4ก้อนนะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรื่องของบ่อหมักทลายปาล์มนะลืมเลยว่าลงไปหรือยังนะเดี๋ยวถ้ายังไม่ได้ลงเดี๋ยวจะลงให้ดูตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเลยนะว่า ทำอะไรกันไปบ้างเทคานตรงไหนเทอะไรตรงไหนรายละเอียดเป็นยังไงนะอันนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะ แล้วก็จะมีเอารถไถคันนี้นะเป็นรถไถขนาด24แรงนะ ทีแรกเป็นผ่านดุลนะเป็นผ่านดันนะก็ถอดผ่านออกก็ไปต่อเป็นผ่านตักนะ ก็ที่หายไปก็ไปทำชุดนี้อยู่นะ ก็ทำกันเองนะทำกันเองกับเพื่อนๆช่างด้วยกันนี่แหละนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยววันหลังมีเวลาหรือมีโอกาสก็จะมารีวิวอีกทีนะ ว่ามันใช้งานยังไงรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะก็ใช้งานได้ดีเลยแหละนี่ อันนี้ก็ทำอยู่ หลายวันนะทำอยู่ประมาณสักอาทิตย์กว่านะ วันนี้ก็ว่าจะว่างนะแต่ก็ว่า เตาอบเห็ดฟางนะเริ่มมีปัญหาเริ่มน้ำหยดหยดอีกแล้วนะ ก็ ซ่อมเตาอีกนะ นี่อันนี้ส่วนอันนี้เดี๋ยวมารีวิวที่หลังนะว่า รายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะ อย่างที่บอกวันนี้ก็เหมือนว่าจะว่างทำไปทำมาอ้าวน้ำที่เตาอบเห็ดนะมีการหยดนะ ถ้ามันมีการหยดหรือการรั่วการซึมเราต้องทำเลยนะถ้าเราปล่อยไว้มันจะผุเยอะนะมันจะกินเนื้อเหล็กเยอะนะ อันนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ ก็ผุ นี่ผุตรงพื้นนี่เพราะว่าอะไรสาเหตุที่ผุอ่ะเวลา ฝนตกหรือว่าเวลาเริ่มซึมนิดๆเนี่ยเราไม่ได้โกยขี้เถ้าออกอ่ะมันก็ความชื้นมันก็จะอมขี้เถ้าอยู่ใช่ปะพอมันอมแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดสนิมนี่ใต้ข้างล่างนี่ ผุก็ปะอุดเรียบร้อยแล้วนี่มันจะประมาณตะเข็บนี่นะเราเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวไปทำการตัดใยในโรงเรือนเห็ดต่อนะบอกแล้วนะผมไม่ค่อยได้ว่างนะไม่ค่อยได้มีเวลาว่างลงคลิปหรอก ก็ ส่วนมากก็จะทำงานตัวเองนี่แหละ กอกแกกกอกแกกไปเรื่อยนะ ถ้าเริ่มมีน้ำซึมน้ำหยดอะแต่แล้วถ้าเราปะมันจะปะง่ายมันจะอุดง่ายนะเพราะว่ามันยังไม่ได้กินเนื้อเหล็กมากนะ มันก็แค่ซึมๆหรือว่าแตกตามตะเข็บอะไรอย่างเงี้ยมันจะเชื่อมง่ายนะเชื่อมง่ายมาก แต่ถ้าเราปล่อยไว้ผุเยอะๆเลยอะทีนี้มันจะซ่อมยากเลยเพราะว่าเราเชื่อมบางทีมันไม่ค่อยอยู่นะเพราะว่ามันเกิดสนิมเยอะนะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ ทำการตัดใยนะเดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูด้วยกันในเรื่องของ บ่อหมักทลายปาล์มนะ รถตักที่ทำกันไปนะแล้วก็ยังจะมีอีกงานหนึ่งก็คือ บ้านตอนนี้บ้านเพื่อนนะเริ่มทำเห็ดฟางนะเริ่มทำเห็ดฟางขึ้นใหม่ทั้งหมดนะเดี๋ยวมีเวลาไว้เดี๋ยวจะไปถ่ายนะเริ่มตั้งแต่บ่อขึ้น นี่ โรงเรือนซาแลน แล้วก็ตู้เห็ดฟางเนี่ยนะก็คือตอนนี้เขาก็กำลังทำกันอยู่แหละเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปถ่ายนะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ